Hi สวัสดีค่ะ พบกันกับพอสนะคะ อยู่กันในช่อง Chill Life Channel ค่ะ วันนี้นะคะจะพามากั้นห้องค่ะ เห็นไหมคะว่าพื้นที่ห้องของเราเนี่ยจะโล่งไปเลย เราจะกั้นนะคะ มุมโซนด้านหน้านี้นะคะ ให้เป็นสัดส่วนค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูนะคะ วิธีทำและขั้นตอนมีไม่กี่อย่างเองค่ะ งบประมาณวันนี้ก็ถูกมากๆเลยนะคะ ท้ายคลิปเราจะบอกไว้ว่าเราซื้ออุปกรณ์มาทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เราออกแบบไปแล้วว่าตรงนี้จะเป็นฉากกั้นห้อง ส่วนตรงนี้จะเป็นผ้าม่านเป็นผ้าดิบนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการทำและขั้นตอนการติดตั้งว่ามีอะไรบ้างค่ะ ไปค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะใช้อุปกรณ์หลักที่เราใช้ทำนะคะ ก็คือแผ่นยิปซั่มบอร์ดขนาด เก้า มิล ทั้งหมด สี่ แผ่นค่ะ โครงตัว U ผนังเบาแบบหนาพิเศษ ทั้งหมด สี่ เส้น โครงตัว C ผนังเบาแบบหนาพิเศษทั้งหมด สาม เส้น วันนี้นะคะเราจะทำในพื้นที่ความสูง สองจุดแปด เมตร คูณความยาว หนึ่งจุดหก เมตร สำหรับโครงข้าวนะคะ จะมี สอง ลักษณะค่ะ ก็คือตัว U กับตัว C เราสังเกตง่ายๆนะคะ ตัว U ก็จะเป็นตัว U อิสระเลย ส่วนตัว C ก็จะมีเขี้ยวขึ้นมา สอง ด้านแบบนี้นะคะ เขี้ยวที่โผล่ขึ้นมาของตัว C นะคะ จะทำให้ตัว C มีความแข็งแรงกว่าตัว U ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราจะใช้โครงข้าวรูปตัว C นะคะ ยึดรับน้ำหนักผนังยิปซั่มด้านในค่ะ ทั้งหมด สาม เส้น ส่วนโครงข้าวรูปตัว U นะคะ เราก็จะเอาไว้ขึ้นโครงแบบนี้นะคะ เป็นกรอบด้านนอกค่ะ ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์อื่นๆที่เราต้องใช้นะคะ กาวตะปูค่ะ ปูนฉาบยิปซั่มค่ะ ฟุกติดผนังนะคะ วันนี้เราใช้ทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ สกรูดำค่ะ ฟุกผีเสื้อนะคะ เอาไว้ยึดเกาะฝ้าค่ะ เราใช้ทั้งหมด สาม ตัวค่ะ สีทาบ้านทั่วไปค่ะ สว่านที่สามารถเจาะปูนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ลูกหมูค่ะวันนี้ เพราะเราใช้โครงข้าวหนาพิเศษนะคะ เลยใช้กรรไกรตัดไม่เข้าค่ะ ค่ะงานชิ้นนี้นะคะ เราไม่ได้ทำเองคนเดียวค่ะ เราช่วยกันจับนะคะ ทำกันสองคนค่ะ เพราะว่าแผ่นยิปซั่มมีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็พื้นที่สูงพอสมควรนะคะ เราก็เลยต้องมีคนช่วยจับนะคะ หลังจากที่เราได้ตัดโครงข้าวรูปตัวยูเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการติดกาวตะปูนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเจาะแผ่นกระเบื้องค่ะ ฝั่งที่เป็นผนังปูนกำแพงนะคะ เราก็วัดค่ะ เพื่อที่จะเอาโครงข้าวของเราเนี่ยค่ะ มาเจาะที่พื้นก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ยิงสกรูยึดติดฟุกที่ผนังค่ะ ทั้งหมด สี่ ตัวค่ะวันนี้ ค่ะจะบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะยึดติดฟุกนั้น เราก็ต้องวัดให้เข้าฉากก่อนนะคะ ให้ตรงทุกด้านเลยค่ะ ตรงนี้สำคัญนะคะ ไม่อย่างนั้นห้องของเราเนี่ยจะกั้นออกมาเบี้ยวได้ค่ะ ระดับน้ำแนวตั้งนะคะ ให้ดูแบบนี้ค่ะ ดูตรงนี้เลยนะคะ ให้อยู่ตรงกลางนะคะ อ่า เท่านั้นละค่ะ เราก็จะได้ฉากที่ตรงแล้วค่ะ เราก็มาร์กตำแหน่งนะคะ เพื่อเจาะฟุกติดได้เลยค่ะ เบรกคั่นเวลานิดนึงนะคะ คือโครงข้าวของเราเนี่ยที่สั่งมาค่อนข้างที่จะหนาค่ะ เราพยายามใช้กรรไกรตัดอยู่หลายรอบนะคะ ก็ไม่เข้าค่ะ หรือว่ากรรไกรที่เราใช้ตัดเนี่ยอาจจะตัวเล็กไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คิดว่าต่อให้ตัวใหญ่กว่านี้ไม่น่าจะตัดเข้านะคะ เพราะว่ารุ่นนี้หนาพิเศษเลยค่ะ แต่ก็ดีค่ะ ทำให้เราได้โครงผนังเบาที่ค่อนข้างแน่นเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราก็เลยใช้ลูกหมูตัดค่ะ ค่ะมาถึงขั้นตอนที่ต้องยิงฟุกผีเสื้อกันแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะกางปีกออกได้ เราก็แค่เอาฟุกเข้าไปติดผนังนะคะ แล้วขันเกลียวย้ำอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้เขากางปีกค่ะ สำหรับวันนี้เราติดทั้งหมด สาม จุดนะคะ บนฝ้า เมื่อยิงสกรูเข้าไปสุดแล้วนะคะ ขันเกลียวเพิ่มเพื่อให้เขากางปีกด้านในนะคะ เพื่อให้โครงข้าวยึดเกาะติดผนังแน่นมากขึ้นค่ะ ค่ะเมื่อกี้เราใช้ตัว U ไปแล้วนะคะ ขอบสี่เหลี่ยมขึ้นโครงแล้ว เราก็ใช้ตัว C ใส่เข้าไปด้านในค่ะ วัดขนาดให้เท่ากันนะคะ ทั้งหมดอีกสามเส้นค่ะ จะได้รูปทรงแบบนี้นะคะ มาถึงตรงส่วนนี้ก็คือแผ่นยิปซัมของเราเนี่ยมันจะสั้นกว่าโครงที่เราขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะเราใส่เศษโครงคร่าวที่เหลือนะคะ ไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ จะเป็นจุดเชื่อมนะคะสำหรับเศษด้านบนค่ะ เมื่อเราประกอบโครงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงตอนที่เราจะต้องยกแผ่นยิปซัมขึ้นติดผนังแล้วค่ะ ตรงนี้ก็ง่ายๆนะคะ เราใช้สกรูดำนะคะยิงเข้าไปได้เลยค่ะ ตอนยึดติดผนังนะคะ ก็ระวังเล็งให้ดีนะคะ ให้มันตรงกับขอบโครงที่เราทำไว้นะคะ จากนั้นเราก็ยึดสกรูติดไปได้เลยค่ะ สำหรับแผ่นยิปซัมนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาคัตเตอร์กรีดนะคะ ค่อยๆกรีดนะคะ กรีดเบาๆ กรีดหลายๆครั้งค่ะ เพียงเท่านี้แผ่นยิปซัมก็จะหลุดออกจากกันโดยง่ายแล้วค่ะ เมื่อเราตัดแปะปิดผนังทั้งสองด้านให้เป็นแผ่นเดียวกันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็ใช้ปูนฉาบแผ่นยิปซัมค่ะ ก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ผสมเหมือนเราโป๊สีติดผนังทั่วไปค่ะทิ้งเวลาไว้นะคะ สักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อแห้งดีแล้วเราก็ลงสีทาทับได้เลยค่ะ สีที่ใช้นะคะวันนี้เราก็ใช้เป็นสีทาบ้านทั่วไปนี่แหละค่ะ เพื่อนๆก็หาซื้อได้นะคะ ใช้เพียงแค่หนึ่งกระป๋องเล็กเท่านั้นค่ะ จากนั้นนะคะรอสีแห้งค่ะ เมื่อแห้งแล้วก็จะได้รูปทรงแบบนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ ยังไม่เสร็จดีนะคะ เราจะมากั้นต่อด้วยผ้าดิบนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ เป็นหัวเหล็กราวแขวนผ้าค่ะ หาซื้อได้นะคะใน Lazada ค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถนำผ้าดิบมาแขวนเป็นผ้าม่านก็จะได้ออกมารูปทรงแบบนี้เลยค่ะ สำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ ใครอยากรู้รายละเอียดค่าใช้จ่าย ว่ากั้นห้องแบบนี้นะคะ จะหมดเงินกี่บาท วันนี้นะคะเราจะเอารายละเอียดมาแจกแจงให้ฟังค่ะ ค่ะเรามาสรุปค่าใช้จ่ายสำหรับงานกั้นผนังห้องของเราวันนี้นะคะ เราใช้แผ่นยิปซัมขอบลาดตาช้างทั้งหมด สี่ แผ่น เจ็ดร้อย บาทค่ะ โครงตัว ยู เจ็ดจุดห้า คูณ สาม เมตรนะคะ แบบหนา สี่ เส้น เส้นละ หนึ่งร้อยสิบ บาท รวม สี่ร้อยสี่สิบ โครงตัว C แบบหนาเหมือนกันค่ะ สาม เส้น เส้นละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท รวม สามร้อยสี่สิบแปด บาท กาวตะปู หนึ่ง หลอด หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ปูนฉาบเรียบยิปซัม หนึ่ง ถุง สามสิบ บาท สกรูเกลียว ห้าสิบ บาท สีทาบ้านเราเอาสีเดิมมาใช้นะคะ คร่าวๆอยู่ที่กระป๋องเล็กนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ฟุกผีเสื้อ สาม ตัว สิบห้า บาท รวมค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนมีอุปกรณ์อะไรที่เหลือใช้นำมาใช้ ก็จะทำให้ต้นทุนในการกั้นผนังห้องของเราถูกลงด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการอยากจะรู้ว่าติดผ้าม่านเพิ่มเติมราคาเท่าไหร่ วันนี้นะคะเราเอารายละเอียดค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปมาฝากกันด้วยค่ะ ผ้าม่านนะคะเป็นผ้าดิบที่เราซื้อมาทั้งหมด เจ็ด เมตรค่ะ ราคา สองร้อยแปดสิบ บาท เหล็กสี่หุ่น หนึ่ง เส้นนะคะ เหล็กสี่หุ่นเนี่ยก็จะมีขนาดยาว หก เมตรเลย ตรงนี้เนี่ยเราใช้เพียงแค่ สอง เมตรเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเก็บไว้ใช้อย่างอื่นได้อีกนะคะ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ หัวเหล็กสำหรับวางราวแขวนผ้านะคะ ชิ้นละ สี่สิบเจ็ด บาท สอง ชิ้นราคา เก้าสิบสี่ บาทค่ะ รวมค่าใช้จ่ายที่ทำราวแขวนผ้าเพิ่มเติมอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสี่ บาทค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนค่ะสำหรับใครหลายคนนะคะที่ต้องการอยากจะสั่งซื้อราวหัวเหล็กนะคะ หาซื้อไม่ได้ทั่วไป มีลิงก์ร้านค้าฝากไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้ค่ะ ใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ